Всем привет, здесь с вами Финист.
Всем привет, здесь с вами Финист.
สวัสดีครับ ผมไพโรจน์รอดรักนะครับ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทมหานครออโตโมบิลสาขารังสิต ผมจะอยู่ในกลุ่มของป๋าเล็กจัดให้นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอรถ FORD รุ่นแคปเปิดได้นะครับ XL Street นะครับ ตามที่ผมโชว์อยู่ข้างด้านข้าง ก่อนอื่นผมจะเท้าความว่าทำไมผมจึงแนะนำให้คุณลูกค้าซื้อรุ่นนี้ ผมจะพูด ถึงภาพรวมก่อนแล้วกัน ตอนนี้ประเทศไทยและทั่วโลกกำลังเจอปัญหาของเศรษฐกิจโควิด -19 ซึ่งเราก็ได้รับผลกระทบเหมือนกับทั่วโลกเหมือนกัน นะครับ เมื่อมีเหตุการณ์ที่นี้เกิดขึ้น คุณลูกค้าก็จะมีรายได้ที่ลดลงหรือลดเงินเดือน หรือบางท่านอาจจะตกงานก็ได้ ผมจึงนำเสนอว่าคุณลูกค้าควรจะมองรถเพื่อประกอบอาชีพส่วนตัว นะครับ และในวันนี้ผมไพโรจน์ก็จะนำเสนอว่าอาชีพแรกที่ผมจะนำเสนอคืออาชีพ ขายผัก ขายเนื้อหมูอะไรประมาณนั้นเรียกถ้าภาษาชาวบ้านก็เรียกว่า พุ่มพวงกันแล้วกัน คุณสามารถจะนำรถผมคันนี้ไปตามหมู่บ้าน นะครับ ชุมชนหรือว่าตลาดนัดก็แล้วแต่ เพื่อหารายได้เสริมในช่วงที่เราเกิดวิกฤตโควิด ครับผม คุณค่าพอเห็นภาพใช่ไหมครับ และอย่างนึงที่ผมนำเสนอรุ่นนี้คือ1ราคาเราไม่แพงประมาณ 669,000 บาท และมีความโดดเด่นที่ สีสัน เวลาคุณลูกค้าขับไปในตลาดชุมชนอะไรก็แล้วแต่ หรือจะให้ลูกหลานไปดูที่ว่ารถที่ฟอร์ดที่เป็นคาดแดงๆเนี่ยมาหรือยัง ที่เขาเรียกรถพุ่มพวงขายอาหารนะครับ มีผักมีหญ้าอะไรก็แล้วแต่มีหมูกาไก่นะครับ อันนี้เป็นที่มาที่ไปผมจะ present ในเรื่องว่าเอารถตัวนี้ไปเพื่อประกอบอาชีพในช่วงที่เกิดโควิด -19 นะครับผมจะนำเสนอรุ่นนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้คือราคา 669,000 บาท คุณลูกค้าสามารถจะจ่ายเงินดาวน์ได้เพียง 19,000 บาท และผ่อนสบายๆ 84 งวด 8,000 กว่าบาท ซึ่งรถรุ่นนี้มีอุปกรณ์ตามที่โชว์ เช่นภายนอกได้แม็กนะครับ ถุงลมนิรภัย 2 ลูก และภายในจะมีการเชื่อมต่อบลูทูธ ได้ด้วย นะครับผม ที่สำคัญเลยคุณสามารถจะขับได้สบายๆเพราะว่าเราใส่พวงมาลัย power ไฟฟ้าผ่อนแรง power ผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าให้คุณเรียบร้อย นะครับผม มีดิสเบรกหน้าดัมเบรก สามารถรองน้ำหนักได้ถึง 1.2 ตัน ครับ เพราะนั่นคือเป็นที่มาที่ไปที่ว่าผมนำเสนอรุ่นนี้ เพื่อคุณลูกค้าเอาไปทำมาหากินในการประกอบอาชีพนะครับ ซื้ออาหารซื้อเป็ดไก่อะไรต่างเล่ขายไปตามหมู่บ้านที่จัดสรรอะไรต่างๆครับ นี่คือความโดดเด่น ที่สำคัญเลยในเงื่อนไขที่ผมบอกลูกค้าจ่าย 19,000 นี้นะฮะแต่ความเป็นจริง ผมส่งลูกค้าที่ไฟแนนซ์ดาว 20% ประมาณ 130,000 แต่ส่วนต่างนี้เราหรือบริษัทผมจ่ายแทนคุณ คุณจ่ายดาวแค่ 19,000 ผ่อนเดือนละ 8,000 กว่า ในรถรุ่นนี้ที่เราโชว์เนี่ยคือสภาพเดิมๆจากโรงงานเรายังไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้น นะครับผม สุดท้ายผมขอใจช่วยลูกค้านะครับในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด ทุกคนดิ้นรนเพื่อหารายได้มาเสริมในครอบครัว ผมจึงนำเสนอให้ลูกค้าซื้อรถรุ่นนี้ เพื่อไปประกอบอาชีพหนึ่งเลยดาวน้อยผ่อนสบาย สามารถเดินทางได้เป็นแคบเปิดได้นะครับเดินทางได้ค้าขายได้ในอาชีพที่ทุกคนจะต้องกินต้องใช้ในการรับประทานอาหารนะครับขายผักขาย หมูไก่อะไรประมาณนี้ถ้าชาวบ้านเรียกรถพุ่มพวงครับผมสุดท้ายนี้ถ้าคุณลูกค้าสนใจในรุ่นนี้ในเงื่อนไขผมเสนอว่าดาว 9ผ่อนละ 8,000 กว่า ติดต่อไพโรจน์รอดรักนะครับ ที่หน้าจอมีเบอร์โทรศัพท์มือถือและ ID Line เรียบร้อย ผมหวังว่าจะได้ คุณลูกค้าจะได้เห็นความสำคัญและนำไปใช้ประโยชน์ในการดำรงชีพ นะครับเพื่อนำรถของผมนี้ไปประกอบอาชีพในโอกาสต่อไป ผมขอ present คร่าวๆตามนี้แล้วกันนะครับ ให้คุณลูกค้าเห็นประโยชน์ของรถผมแล้วก็เพื่อชี้นำไปประกอบอาชีพในอนาคตต่อไป สวัสดีครับผม สนใจไงติดต่อเข้าช่องดูช่องบลูทูธได้นะครับจะมีเบอร์โทรและ ID Line เรียบร้อย นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
Всем привет, здесь с вами Финист.